ว่ามันบ่เป็นหมากนะ ผมสิหลกถิ่มอยู่นี่ ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งผักอีกรอบหนึ่ง ผักโหระพากำลังแตกยอด เดี๋ยวเบิ่งนำกัน นี่ครับ กำลังแตกยอดขึ้นมา แตกยอด แฮงเด็ดดู แฮงแตกดู พี่น้อง โหระพา แตกดีขนาดเลย ตัดยอดมันนี่แฮงแตกดีเลย นี่เป็นหอมเปรย์ หอมเปรย์ครับ เบิ่ง นี่เป็นผักแป้นกำลังขึ้นมา ตัดไปหว่างอาทิตย์กว่าๆ นี่แหละ มันกำลังซัดขึ้นมา คันกะว่ามันยาวแล้วเราก็ตัดเลย เพราะว่ายอดมันสิแตกขึ้นมานะ ต้นบักหุ่ง นี่ต้นบักหุ่ง อันนี้เป็นบักพริกต้นเก่า มันก็ยังแตก มันมีหมากขึ้นมาให้กินเรื่อยๆ อยู่ ขนาดเป็นต้นเก่าเด้อนี่ พี่น้อง ว่าแต่เราบ่ขาดน้ำ มันก็มีดอก มีดอกขึ้นมาอยู่ อายุประมาณ 10 กว่าปีแล้วมั้งนี่ มันก็ยังมีดอกมียอดขึ้นมา เป็นหมากอยู่ นี่บักหุ่งนี่ ลุ้นว่ามันสิจับจักหมากนี่ <laughs> ต้นนี้เป็นต้นใบบักกูด ต้นบักกูด แต่ว่ามันก็เป็นเหลืองๆ เป็นโรคของมันเลย แก้บ่หายเลย ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมันดอก ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย ให้ตายบ่ตาย ก็พอได้กินอยู่ ดีกว่าเราสิไปซื้อนะ มันแพง แม่นบ่พี่น้อง บักพริก บักพริกกำลังงามเลย กำลังลุ้นว่าแมงวันทองสิมากินบ่ ต้นดาวเรือง ดาวเรืองก็กำลังขึ้น เห็นบ่ ดาวเรืองกำลังงาม ต้นบักพริกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นต้นเก่า ต้นบักพริกต้นเก่า เห็นบ่พี่น้อง มันยังมีหมากขึ้นมาให้กินอยู่เรื่อยๆ อยู่ แต่ว่าหมากมันอาจสิบ่สมบูรณ์ก็ดอก เพราะมันเป็นต้นเก่า ดีกว่าเราบ่มีกินเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำผมนะ ต้นนี้ บักหุ่งต้นนี้มันเป็นบักหุ่งผู้หรือบักหุ่งแม่ ผมสิได้หลกถิ่ม เห็นบ่ คันเป็นบักหุ่งแม่ ผมว่ามันบ่เป็นหมากนะ ผมสิหลกถิ่มอยู่นี่ ยกถิ่มเลยเนี่ย มีตะไคร้อยู่นี่ ผักอีตู่ ผักอีตู่ก็ได้กินเรื่อยๆ ตะไคร้ ไคร้กอบักใหญ่หนึ่ง ว่าพี่น้อง ผักอีตู่ก็บ่อึด ปลูกไว้มันก็ขึ้น มันก็งามอยู่ มันกำลังเป็นดอก มันเริ่มแก่แล้ว เอาไว้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ คันเราเด็ดดอกมันถิ่มนี่มันก็สิได้กินโดนนะ ผักอีตู่ ผักอีตู่นะครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ผักชี ผักชีกำลังงาม เป็นหนาม ผักชีนี่มักแดดนะครับ ผมเอาไปฮ่มนี่มันบ่ขึ้นเลย อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งสวนผักของลุงแผน <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลุงแผนให้ด้วยครับ คลิปนี้ครับบ่หยังหลายครับ สวัสดีครับ